เขาพระวิหารครับเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดมีการเปิดให้ขึ้นไปชมความงาม แล้วก็ประวัติศาสตร์ของเขาพระวิหารได้แล้ว หลังจากที่ปิดไปนาน 5 ปี เพราะว่ามีเรื่องข้อพิพาทเรื่องของดินแดน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าล่าสุดนั้นเปิดแล้วนะฮะ 5 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง คนไทยเวลาจะดูเขาพระวิหารเนี่ยต้องใช้กล้องส่องทางไกล
ไปมุมอื่นและส่องมาดูเอา
ไปที่จุดชมวิวผามออีแดงในอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษเท่านั้นนะครับผมเคยไปตอนเรียนมหาวิทยาลัย เพราะผมเรียนอาเซียนศึกษาไง
อืม
อาจารย์ก็พาไปทัศนศึกษาแล้วเราก็ เด็กมหาลัยนะเทโลกันขึ้นไปดูเขาพระวิหาร โอ้สวยงามนะ
ค่ะ
คือปกติเรียนในห้องเรียนไงทีนี้อาจารย์พาไปดูของจริง โอ้โห ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายเลย
อินกว่าเยอะเลยใช่ไหม
แต่อย่าถามนะว่าเป็นยังไง เพราะลืมแล้ว
มันนานมากขนาดนั้นเลยเหรอ
มันนานมาก ถ้าจะฟื้นความจำต้องไปอ่านอีกรอบหนึ่งนะทางการกัมพูชาเปิดทางขึ้นเขาพระวิหารนะครับ อนุญาตให้คนไทยขึ้นไปชมได้แล้วนะครับ แต่ว่าจะต้องขึ้นจากฝั่งกัมพูชาเท่านั้น ผมถือว่าดีมากเลยนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยว31 ธันวาคม 58 เราก็เข้าสู่อาเซียนแล้วใช่ไหม
ธันวาคม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของพรมแดนนี่ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะก็ไปมาหาสู่กันได้ตลอดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาพระวิหารก็ไม่ควรจะปิดต่อไป
อืม
นะเพราะถ้าเปิด AEC แล้วมันก็คือไปมาหาสู่กันได้สะดวกอ่ะ
ก็บ้านพี่เมืองน้องกัน อืม
นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกัน เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเปิด AEC เสร็จปั๊บเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมีขายเป็นแพ็กเกจเลยนะ
ค่ะ
เที่ยวไทยต่อแล้วคุณสนใจไปทางประเทศไหนต่อล่ะไปกัมพูชาไหมหรือไปลาวไปพม่าไหม
อืม จะไปทางไหนอืม
เนี่ยก็ขายทัวร์แบบนี้ร่วมกันเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมุมมองด้านการท่องเที่ยว
ค่ะ
ที่มีทิศทางที่ดีนะครับ
อืม
ข่าวดีจริงๆนะคะมาดูเรื่องแปลกๆกัน